หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ยึกยึกยึกนี่ดูดูผมได้ดูนี่อย่างนี้อย่างนี้ดูนี่นี่นี่
ดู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  นี่นี่นี่เออ
นี่อย่างนี้เลยอ่าดูนี่
สูงสูงเลยสูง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 
ดูดูกล้องดูกล้อง
สูงสูงสูง
หนึ่งสอง
สูงสูงลูก
สาม สี่
สูงสูง
ห้าหกมันเห็นยักคิ้วตรงไหนเลย ให้ลุกกันอย่างนี้อย่างนี้คืออย่างนี้อย่างนี้อ่า
เออสูงสูงไม่สูงเลยเรานี่
อ่าลองดูลองดูลองดู นี่ลองดูนี่
ลองดูดิดู
นี่
ดูนี่ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายเออ
นี่อย่างเงี้ย อ่าลองดูลองดูอ่าลองดูลองดูทำเนี่ยปาก
เออนั่นแหละ ลองดูเอ้า ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
อีก อีก
ซ้ายขวาซ้าย
อีก นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ซ้ายเหมือนที่ผายเหมือนแดกขี้ไง
แต่เขาทำได้หลายหน้าเขาทำได้หลายหน้า
เฮ้ยจริงเปล่า
สายยันได้ทำได้หน้าหลายหน้าเก่งมากเมื่อกี้เขาทดสอบให้ดูแล้ว
เลอะ อะไรนะ
อ่ะมองมองกล้องมองกล้อง
มองกล้องลูก
ทำหน้ารอหนึ่งสองสามรอ
รอ
ยิ้ม
นี่
ไอ้นี่หน้ารอทำงี้หน้ารอเออ
รอเออ
ทำ หน้าลิง
ลิงลิง
ลิงลิงลิง หน้าหมา หน้าส้นตีน ทำได้หลายหน้าได้หลายหน้า
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ